โอ้ยใช้เวลาทำนานมากเหงื่อแตกเลย ใช้แบบอันนี้เกือบห้าสิบกว่าดอกนะนั่งทำเนาะแต่ว่าสวยคุ้มค่าจริงๆแก สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาเริ่มด้วยคลิปที่สองนะคะ ก็คือดอกมะลิวันแม่นั่นเองนะคะ จะมีแบบง่ายและแบบยาก ก็คือว่าถ้าแบบง่ายๆอ่ะมีเป็นดอกหรือสองดอกอ่ะก็สามารถที่จะทำแล้วก็มาติดหน้าอกตรงนี้ได้เลยค่ะ เสร็จสมบูรณ์ค่ะ แต่ที่แบบยากก็คือเราจะมาทำหลายๆดอก
Okay.
แล้วก็ Amazing อลังการอะไรอย่างงี้ คุณแม่เห็นเป็นช็อกเหมือนคล้ายๆแบบว่ากระถางอ่ะแต่ว่ามันจะเป็นของขวัญของขวัญต้น มะลิแบบนี้ไหมของขวัญดอกมะลิ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่ายังไงนะน้องๆมีไอเดียดีๆไหมเจ๋งๆคือว่าจริงๆมันก็จะเป็นของขวัญวันแม่นี่แหละแต่ว่าเราจะทำให้มันฟูฟ้าอลังการนิดนึงก็นี่เป็นแค่ความคิดนะยังไม่ได้ลองทำแต่ว่าไปทำมาหลายชิ้นแล้วล่ะนี่ไปทำมาหลายๆชิ้นก็สนุกดีนะคะก็อยากจะเป็นไอเดียให้น้องๆนะคะเอาไปปรับใช้ได้อีกเนาะถ้ายังไงอยากรู้วิธีทำแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ
Yes.
มาค่ะขั้นตอนแรกนะเดี๋ยว Papapha จะให้ดูว่าเราต้องใช้ลวดเนาะถ้าน้องๆมีลวดอยู่แล้วนะหนากว่านี้ก็ไม่เป็นไรขั้นตอนแรกค่ะไม่มีอะไรมากให้เราดึงกระดาษมาทั้งหมดสามแผ่นค่ะสามแผ่นแล้วนำมาเรียงนะคะเรียงให้เขาเท่ากันด้านเดียวกันทั้งหมดเลย
Okay.
นี่ค่ะสามแผ่นรวมกันแล้วใช่ไหมคะให้เราพับด้านยาวนะคะอันไหนยาวกว่ากันนะลองดูอันนี้ประมาณสักเท่านี้แล้วฝั่งนี้อ่ะเท่านี้เห็นไหมอันนี้สั้นกว่าเอาทางสั้นกว่าค่ะพับเข้าหากันไม่งงนะเจไม่งง นี่พับปั๊บเพราะมันจะออกมาสวยค่ะประมาณเดียวกันนะคะไม่ต้องซีเรียสแล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าอยากให้ทุกดอกเท่ากันเป๊ะๆจะทำตามคลิปนี้เลยก็อาจจะต้องเหมือนไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ตัดค่ะทีนี้มันก็จะได้มาหลายๆแผ่นแล้วใช่ไหมคะให้เราพับพับเนี่ยพับกลับไปกลับมาค่ะแบบนี้ค่ะพับแบบนี้เราดึงมาเยอะๆถ้าสมมุติว่าใครไม่รู้ว่าพับยังไงใช่ไหมเอาขึ้นมาสูงๆแล้วพับลงไปแบบนี้ค่ะจริงๆมันจะเป็นการพับไปพับมาค่ะอย่างเช่นพับเข้านี้
Yes.
แล้วก็ไปอย่างนี้เหมือนพับพัดอะเท่านี้อย่างนี้เห็นไหม แล้วมันก็หมุนมาอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะช้าแต่ว่ามันก็จะเท่ากันเป๊ะเลยนะอันนี้ก็ดีพับแบบนี้ก็ดีสำหรับใครที่จะทำดอกเดียวนะ Papapha ก็แนะนำให้พับแบบนี้เนาะมันก็จะเท่ากันพอดีเป๊ะๆแบบนี้ค่ะได้เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ใช้ลวดนะคะที่เราตัดไว้ถ้าทำอย่างของ Papapha ไม่ต้องใช้ยาวค่ะแต่ว่าถ้าทำแบบที่ติดหน้าอกต้องใช้ลวดยาวหน่อยพับค่ะ
Okay.
ขัดลวดกันไปขัดลวดกันมาเหมือนให้เขาล็อกให้อยู่อะค่ะตรงกลางพอล็อกได้แบบนี้นะคะให้เรากางปีกออกพอเรากางปีกออกปุ๊บเราก็ฉีกออกมาเป็นชั้นๆค่ะจริงๆอะแผ่นหนึ่งมันจะมีสองอันใช่ไหมให้เราเอาสองแผ่นที่มันติดกันแผ่นหนึ่งอะฉีกออกมาแบบนี้ไม่ต้องแบบไปซอยย่อยอีกไม่ต้องนะตอนนี้มันก็จะอยู่ที่ลีลาการแบบที่ดึงขึ้นมาค่ะว่ามันจะสวยแค่ไหนเนี่ยแค่นี้เองไม่มีอะไรมากเลยดึงมานะคะให้ครบทุกใบ ได้แล้วข้างหนึ่งแก นี่ค่ะเราก็ทำรันยาวไปค่ะจนครบทั้งสองด้านแล้วมันก็จะเป็นผู้ๆเอง นี่ดึง ค่อยๆดึงนะคะใจเย็นๆ นี่เราได้มาแล้วเห็นปะเสร็จแล้วค่ะสมบูรณ์น่ารักสวยถึงขาดก็ไม่เป็นอะไร แล้วเราก็สามารถที่ใช้กรรไกรนะเล็มส่วนที่เราคิดว่ามันไม่สวยอะค่ะเล็มไปให้เขาเข้ากันอย่างเงี้ยค่ะ มองแทบไม่เห็นเห็นไหมตรงนี้ก็เหมือนมันจะบานไปนิดนึงแล้วก็สามารถเล็มตัดตัดตัดเล็มได้ให้เขาเป็นลูกกลมๆที่เราต้องการได้แล้ว ขั้น advance นะคะเราก็อาจจะทำประมาณสักห้าสิบดอกค่ะ เบาๆพี่พายังไม่ลองนะไม่รู้ว่าต้องใช้เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนี่นะคะขั้นตอนต่อไปให้เรานำกล่องสี่เหลี่ยมนะคะที่เราไม่ใช้แล้วเราก็หาอะไรมาใส่หน่อยค่ะด้านในนี้ให้เขาแน่นๆเพราะเดี๋ยวเราจะเสียบตะเกียบลงไป อันนี้มันแถมมากับพวกกล่องไปรษณีย์นะแบบในกล่องไปรษณีย์ นี่ค่ะให้เขาแน่นๆแล้วก็ปิดไปเลยค่ะตรงนี้มันจะมีรูอยู่เห็นปะเวลานั้นเราจะเจาะตรงนี้นะคะนิดนึงค่ะเจาะไม่เยอะค่ะเจาะให้ดูเจาะกลางๆค่ะเพื่อที่เราจะเอาตะเกียบนะคะเข้าไปได้นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ปิดกล่องให้สนิทพี่ภาว่าห่อของขวัญอีกทีนึงก็สวยนะเราก็ใช้ตะเกียบนะคะแบบนี้ค่ะเสียบเข้าไปสี่ตะเกียบนะคะก่อนอื่นเรามาทำให้เขาติดกันก่อน นี่ค่ะเราก็อยู่มุมกล้องที่สูงมากๆนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้มุมนี้เท่าไหร่โอเคเราจะใช้ลูกกลมๆนะอันเนี้ยเหมือนเราหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปอะค่ะที่เขาขายพวกโฟมลอยกระทงอะไรพวกนี้เนาะนี่ค่ะเราก็จะนำตัวนี้เข้ามาค่ะ เสียบเข้าไปตรงนี้เราต้องยิงกาวร้อนนะคะให้เขาติดแล้วตรงเนี้ยเจาะเขาเสียบเขาลงไปค่ะ นี่ค่ะจะได้เป็นรูปทรงเหมือนต้นไม้เห็นปะเราก็ดูว่ามันแบบสูงไปไหมเราก็กระเถิบลงค่ะเอาให้พอดีที่เราต้องการ นี่ค่ะตอนนี้เราก็ยิงกาวร้อนลงไปแล้วนะทั้งสองสามมุมนี้เนาะเราก็จะใช้ดอกมะลิของเราที่เราไปทำไว้เยอะๆนะคะมาติดให้ทั่วๆเลยโดยการตัดตรงนี้ทิ้งไปค่ะ ให้มันเหลือสั้นๆด้วนๆแบบนี้เนาะแล้วก็ไล่ยิงกาวร้อนไปเลย เราก็ค่อยๆไล่เลเวลไปเรื่อยๆค่ะจนครบเลยเนาะ ทาดา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่พาว่ามันโล่งไปนิดนึงค่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ พันตรงนี้นะให้เป็นสีเขียวๆพันลงไปเลยค่ะ
Okay.
นี่ค่ะสวยขึ้นมานิดนึงแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังขาวไปเพราะอันนี้ขาวแล้วอันนี้ขาวไม่ได้เราห่อหน่อยละกันห่อสีฟ้าไหมจะได้เข้ากับวันแม่เนาะแล้วก็ห่อไปเลยนะเหมือนห่อของขวัญนะคะห่อทับไปเลยค่ะ ทาดาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าก็คิดว่ายังโล่งไปนะเดี๋ยวเราจะใช้พวกเชือกหรือว่าริบบิ้นอย่างเงี้ยมาผูกตรงโบตรงนี้อีกนิดนึงเพิ่มความน่ารักสดใส นี่ค่ะเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราอาจจะมีการ์ดเล็กๆให้คุณแม่ตรงนี้อย่างหนึ่งเนาะแล้วเราก็จะมาสอนทำเป็นเข็มกลัดเล็กๆนะคะง่ายมากๆเลยที่เราทำไปอันนี้ลวดเขาจะหนากว่าเห็นไหมสังเกตไหมง่ายๆนะเพราะพาทำแบบง่ายๆเลยแล้วก็ใช้ฟอลาเทปนะมาแล้วก็ใช้ตัวใบนะคะนี่ค่ะมาใส่สักสองใบอย่างนี้นะคะแล้วก็พันไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวเราจะพันฟอลาเทปก่อนหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะได้ดอกหนึ่งแล้ว แล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้เขาเป็นเข็มกลัดนะเราก็สามารถหักให้เขาเอียงอย่างนี้ได้ค่ะแบบนี้เห็นไหม ก็ติดเข็มกลัดได้เลย นี่ค่ะเอากาวร้อนติดใส่ตัวอย่างนี้หรือว่าถ้าเราไม่มีแบบนี้เราก็ใช้เข็มกลัดธรรมดาได้เลยนะคะติดอย่างนี้ค่ะให้มันแบบดูอลังการมาทั้งใบมาทั้งก้านงี้แก โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอ้ยใช้เวลาทำนานมากเหงื่อแตกเลยใช้แบบอันนี้เกือบห้าสิบกว่าดอกนะนั่งทำเนาะแต่ว่าสวยคุ้มค่าจริงๆแกแล้วก็อันนี้นะมันมีทั้งแบบเป็นกิฟต์หนีบผมกับเป็นติดเข็มกลัดได้ด้วยอ่ะอันนี้เขาแถมมาในชุดอะไรสักอย่างเนี่ยน่ารักดีเนาะหาซื้อได้ที่ไหนมันเป็นฐานแบบติดกันไปเลยอ่ะเดี๋ยวป้าพาจะติดให้ดูสมมุติว่าเราติดกับเสื้อใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ติดกับเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆเขาใส่ข้างไหนอะข้างขวาปะ นี่ได้แล้วหูเราก็แบบทำเองอะแล้วมันทำง่ายมากเลยถ้ามันแค่ดอกเดียวนึกออกไหมมันง่ายมากมาเดี๋ยวเรามาติดบนหัวกันบ้างโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ปาปาภาด้วยนะคะ แล้วเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ปาปาภาด้วยค่ะ
Okay.
ถ้าไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Pa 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 pa.